ฝนตกไม่รู้เรื่องนะเธอ ว่า อันนี้กำลังทำอะไรเนี่ย
รับบทเป็นหมอครับไปเลย ฉีดยาแก่
อันนี้กำลังทำอะไรให้มันเนี่ยโอ้ยเหี้ย
ห้าเป็นละ
เฮ้ยฉันฉันไม่ชอบเห็น
ละ
เท่าไหร่เลยมันค่อนข้างที่จะน่ากลัวเลยนะ อ่า เนี่ยทุกคน อันนี้ฉีดมันเพื่ออะไรเหรอ
มันกระเพาะไม่ย่อย ฉีดยาช่วยย่อย ฉีดยาช่วยย่อยยาฆ่าเชื้อเอยยาฆ่าเชื้อในลำไส้
นี่ก็จะเป็น ผู้ดูแลไก่ของที่นี่นะทุกคนเขาจะดูแลไก่ แล้วก็คอย เช็คตรวจตาม สถานการณ์ของที่นี่นะ
ดูจากลักษณะ
ผมอยากรู้ว่าทำไมเขาต้องอุ้มไก่เวลาอุ้มไก่เขาต้องเอาหัวไก่เข้าไปด้านในนะทำไม
อย่างเงี้ยเหรอ
เออ
ก็เรามันง่ายต่อการจับต่ออะไรมันไม่ดื้อไง นอกจากนี้นะคืออยู่นะไม่ดิ้นไม่โดดไม่ไปไหนไม่ได้
อ๋อ แต่ถ้าหันหัวหันหัวมันออกมา
มันหัวออกมาเราก็จะเปลี่ยนตัวจะไปทั่ว
อ๋อ
ไม่อยากอยู่กับที่ครับ
ผมก็สงสัย <laughs> ผมก็สงสัยอะไรไปเรื่อยนะทุกคนนะ
ก็จะอยู่อย่างเงี้ยเออไม่ไปไหน
เฮ้ยอะไรเนี่ย
จิ๊บจิ๊บ ผมบอกว่าเกิดจากที่ไหน
อืมทุกคน
เออ มีคอกมีกี่ตัว ดูเบอร์นะครับ จิ๊บ
อ๋อ นี่ก็จะเหมือนบาร์โค้ดของไก่นะเขาให้เช็คประวัติเช็ค
มีประวัติ มีประวัติ
พ่อเช็คแม่มันนะว่ามัน
ใช่
คือมาจากสายไหนมาจาก
พ่อแม่เป็นใครมายังไง
อะไรประมาณนี้
เช็คจากต้นประวัติได้
เสียงอาจจะดังสักหน่อยนะทุกคนเพราะว่า ตอนนี้ฝนมันตกนะแต่ว่าผมก็พยายามถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะ ตอนนี้ขั้นต่ำไก่ของที่เนี่ยราคาหลักประมาณเท่าไหร่
ขั้นต่ำเหรอ
ราคาแบบว่ายืนพื้นเลยของที่เนี่ย
สองพันห้า
ที่นี่ก็เป็นไก่ ไก่แบบแลกแลกเข้าเลยประมาณหลักพันนะสองพันสามพันนี่นะ อ๋อ และสูงสุดของที่นี่ประมาณเท่าไหร่เธอ
พ่อพันเหรอสามแสน
ครับ โอ้โหอี กูต้องทำงานกี่เดือนเนี่ยถึงจะได้มันเนี่ย โอ้โหทุกคน ตัวไหนที่ราคาแรงๆเนี่ย
นักตอนเนี้ยเหรอ
เอาเอาแค่ในเนี้ยก่อนก็ได้เธอประมาณเท่าไหร่
ตัวแสนเลย
ตัวไหน อยู่ข้างในเหรอ
ใช่ตัวนั้น
ตัวนู้นใช่ไหม
อืม
โอเค ตอนนี้ผมก็จะพาทุกคนไปดูไก่ราคาหลักแสนนะทุกคน ผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะแรงนะแต่ว่าสำหรับคนที่เขาชอบคนที่เขารักในสิ่งเนี้ยมันอาจจะไม่แพงสำหรับเขา ตัวนี้ใช่ไหมเธอ
ใช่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 
นี่เลยนะตัวนี้เป็นไก่ลูกอะไรเธอเป็นสายอะไร เป็นพม่าเป็นไทย
แม่ เป็นไก่พม่า
อ๋อตัวนี้เป็น
ไก่พม่าพ่ออยู่นี่ตัวนี้พ่อตัวพ่ออยู่นี่
มาล่อนะทุกคน อ๋อ
นี่ไงผมบอกว่าพ่อตัวมูลค่ามันเอ็ดปีนึงมูลค่าไม่ได้
ตัวนี้เป็น มาล่อราคาหลักแสนเลยนะทุกคน
นี่ไงพ่อ
และนี่ก็คือ
พ่อเขา
พ่อพันธุ์มัน
เรด้า
ตัวนี้เจ้าเรด้าราคาอาจจะแพงกว่าลูกมันนะเพราะว่าแค่ลูกมันอะก็ประมาณหลักแสนแล้วนะทุกคนเลย เอาเป็นว่าถ้าใคร รู้เรื่องไก่หรือว่าชื่นชอบเรื่องไก่ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะทุกคน ที่นี่ก็จะเป็นไก่ของกอเจ้าพระยาแปดแปดแปดนะเป็น ซุ้มของจังหวัดสระแก้วนะทุกคนเป็นอีกหนึ่งซุ้มที่ มีของดีมี
มาตรฐาน
rare item อยู่ที่นี่เยอะเลยนะ ไม่ว่าจะไก่หรือว่าควายนะทุกคนที่นี่ค่อนข้างสุดเลยนะ